วันนี้มาพบกับการแนะนำสินค้าของ MAKITA ตัวนี้มาพร้อมกับในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานที่ครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลย เราจะเริ่มจากอุปกรณ์ภายในของตัวเครื่องนะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้างแน่นอนตัวแรกเลยคือ อันนี้เป็นชุดสายสะพายแบบคาดหลัง อุปกรณ์ตัวนี้อันนี้เป็นใบปังตอนะครับ ความยาวก็คือประมาณ สิบสอง นิ้ว ต่อมาก็เป็นตัดหญ้าที่เป็นลักษณะใบพลาสติกนะครับ diameter ก็ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้ และสุดท้ายเลยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นชุดเอ็นตัดหญ้า ตัวนี้สามารถใส่เข้ากับในตัวเครื่องได้เลย เพราะว่าเกลียวของตัวเครื่องจะเป็นเกลียวขนาด เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า สามารถใส่เครื่องตัดหญ้าคล้ายๆกับตัวที่เป็นน้ำมันได้เลย อุปกรณ์ต่อมาเป็นแว่นตากันสะเก็ดหญ้าต่างๆ หรือว่าป้องกันการใช้งานกรณีที่มีการตัดในเรื่องของฝุ่นละออง แล้วก็มีประแจบล็อกสำหรับขันในเรื่องของขันล็อกอุปกรณ์ ในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ตัว max top สุดเลยก็คือ แปดสิบ โวลต์ใช้แบตเตอรี่ก็คือ สี่สิบ โวลต์ สอง ก้อน น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ประมาณ เก้า กิโลกรัมก็ความยาวก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าศูนย์ เมตร ก็เกือบเกือบ หนึ่งจุดแปด เมตรเลยเลยครับ ในวันนี้เราจะมาบอกว่าการใส่อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใบปังตอเอ็นตัดหญ้า หรือในส่วนของใบตัดที่เป็นพลาสติกประกอบยังไง แล้วก็จะมีการสาธิตในเรื่องของการปรับโหมดการใช้งานของตัวเครื่อง นี้เรามาเริ่มต้นในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดกับตัวเครื่องก่อนครับอันดับแรกเลยนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนใบปังตอ สิบสอง นิ้วนะครับ เริ่มจากหาตัวประแจ L เป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องนะเสียบเข้ากับร่องที่เป็นรูบังคับล็อกแกนนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้บล็อกเบอร์ สิบเจ็ด ขัน อันนี้เป็นลักษณะของเกลียวซ้ายนะครับ ขันคลายในเรื่องของตัวน็อตนี้ออก หลังจากนั้นเมื่อขันออกเสร็จน็อตเกลียวซ้ายขนาด เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า นี้ออกมา อันนี้จะเป็นตัวรองดึงออกมา หลังจากนั้นก็ใส่ใบปังตอขนาด สิบสอง นิ้วเข้าไป อันนี้จะมี center พอดีเลยนะครับ รองด้วยแป้น รองรับแล้วก็ยึด การติดตั้งต้องระวังในเรื่องของ center ดีๆนะครับ เพราะว่าใบถ้าเกิดว่ารูบังคับด้านในล็อกไม่แน่น การเปลี่ยนเป็นใบพลาสติกตัวนี้นะครับ ต้องถอดในเรื่องของน็อตล็อกน็อตรองที่เป็นชุดใส่ใบบังตอออกก่อนก็เหมือนเดิมครับ ใส่ เจ แอล สี่มิลตัวนี้ล็อกเข้าตำแหน่งของการล็อก หลังจากนั้นก็ถอดชุดที่เป็นน็อตแผ่นรองออกมาก่อนในชุดของแผ่นตัดที่เป็นพลาสติกนะครับ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะทรงยาวอยู่ ตัวนี้ต้องดึงออกมาก่อน จะได้ใส่ได้ง่าย ส่วนตัวฐานของใบตัดพลาสติกนะครับ ก็จะมีบ่าล็อกเข้ากับตัวแป้นพอดีนะครับ ต้องใส่ให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตยึดชุดของใบตัดพลาสติกเข้าไปล็อกให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้บล็อกเบอร์ สิบเจ็ด หรือว่าปรับล็อกได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายสำหรับชุดใบตัดพลาสติกสำหรับตัดหญ้าแข็งหรือหญ้าที่มีความเหนียวมาก ถ้ากรณีที่ต้องการตัดที่เป็นลักษณะหญ้าสนามทั่วไปนะครับ ก็ต้องใส่เอ็นตัดหญ้าก็คลายในส่วนของน็อตล็อกและแผ่นรองตัวนี้ออกมา หลังจากนั้นก็ใส่ตลับเอ็นเข้าไปเข้าไปล็อกไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เอ็นที่ใช้ก็ขนาด สองจุดสี่ ถึง สาม มิลลิเมตรก็เลือกไซส์ได้ตามความต้องการนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานตัดหญ้าในสนามหญ้าที่ไม่แข็งมากนะครับ ก็ใส่เอ็น ในกรณีที่สมมุติว่าเอ็นมันยาวไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวคัตเตอร์เนี้ยตัดแผ่นเอ็นนี้เพื่อไม่ให้ เอ็นไปโดนกับตัวบังใบเพื่อป้องกันความปลอดภัยและในเรื่องของการใช้งานที่ยาวนานขึ้นก็จะมีคัตเตอร์ตัดอยู่นะครับเครื่องตัดหญ้า MAKITA ตัวในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าการดีไซน์ในเรื่องของด้ามจับนี้จะเป็นแบบจักรยานสามารถที่จะปรับตำแหน่งเรื่องของการโยกสำหรับการจับได้สามารถจับยึดตำแหน่งตัวนี้ให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานทีนี้โหมดการทำงานตัวนี้จะมีระบบ Safety Switch ต้องกดตรงนี้ก่อนถึงจะเปิดในส่วนของมอเตอร์ทำงานนะครับสามารถปรับความรอบได้สามโหมดโหมดแรกความรอบต่ำสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย รอบโหมดที่สองความรอบปานกลางนะครับอยู่ที่ ห้าพัน รอบตัวโหมดสูงสุดโหมดที่เป็นความรอบอยู่ หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีในวงจรการควบคุมการทำงานตัวนี้จะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมในการจ่ายกระแสไฟให้กับมอเตอร์เพื่อให้ความรอบเหมาะสมกับลักษณะงานทีนี้มาดูในเรื่องของโหมดต่อมาก็จะมีโหมดในเรื่องของตัวปรับค่าแรงบิดหรือว่า เอ ที ดี นะครับคือค่าแรงบิดหมายความว่าอาจจะปรับรอบให้เหมาะสมกับลักษณะงานกรณีที่ไปเจอหญ้าที่มีรกทึบนะครับตัวเครื่องก็จะประมวลผลให้ความรอบและแรงบิดเหมาะสมกับลักษณะการตัดโหมดสุดท้ายเลยก็คือโหมดที่เป็นลักษณะการหมุนถอยกลับอันนี้นะครับกรณีที่เราไปตัดหญ้าที่เป็นลักษณะหญ้าเถาก็ตัวนี้จะมีเอาไว้คลายเศษต่างๆที่ติดกับหัวเกียร์นะครับครับสำหรับผู้ที่ต้องการในเรื่องของเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่มีความแรงสูงนะครับเทียบเท่าความแรงเท่ากับประมาณ สองจุดเจ็ด แรงม้าในเรื่องของสมรรถนะรอบหรือเรื่องของระบบความปลอดภัยในระบบ เอ ที ดี เอ เอฟ ที หรือว่าเป็นในส่วนของมอเตอร์ที่เป็น brushless นะครับอันนี้มาพร้อมเลยต้องบอกได้เลยว่าคนที่ชอบความแรงคนที่เคยใช้ในเรื่องของเครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำมันนะครับถ้าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาใช้ตัดหญ้าไร้สายนะครับรับประกันในเรื่องของความแรงแน่นอนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ